สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับเอา มาดูความแรงของแคทเทอร์พิล่าครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช เออ สายปาดพี่น้อง โอ้ นี่พลิกดินให้ตากแห้งนะครับ โอ้ มาแล้วครับ หกสูบไดเรก เทอร์โบ โอ้ โอ้มีโยกครับนะคุณแกปัด เอา ดูความแรงครับความแรง อือ โอ้ <laughs> กับเคลื่อนสี่ล้อหลังครับ เดี๋ยว โอ้ ผมหาที่หลบก่อนไหมน้อง ปึ๊บปึ๊บ เอา ปึ๊บเอา ทุบทุนสร้างเอา มาแล้วนะ เออ รอฟรีเลย ตักดินครับ เอา ทุ่มทุนสร้างครับ เอา เอาให้ดินเรียบครับยังไม่ได้กดเลย ถนนสี่เลนต้องตากพี่น้อง วิ่งตามครับพี่น้อง โอ้แค่บดเฉยๆ โอ้ มันหนืดครับมันหนืด โอ้ล้อฟรีเลยเอ้า ไปเรื่อยๆครับ เอา ฝนก็เลยต้องตากครับนะดินดินมันเปียก ถ้าแห้งนี่ก็หนึบมากครับ ล้อหน้าไม่มีความหมายน้องครับ ช่วยรับน้ำหนักเอ้า เออ หนักจัดจัด ตาครับฝีมือครับ ตากแห้ง โอ้ โอ้ แรงดีครับนะ สุดโค้ยจริงครับ ขนาดดินเหนียวต้อง ตะเกียกตะกายนะ ยังไม่ได้ใช้ใบมีดเลย เอาแค่วิ่งบดก็ เดี๋ยวไปกลับรถมาครับ อ่ะ หลับมาแล้วครับ นี่ ใช้ใบมีดแล้ว แรงดีครับอายุเยอะแต่ว่าพลังเขาเหลือเฟือครับ จัดจ้านในย่านนี้พี่น้องนี่ครับ ตามแล้ว สิบสี่ฟุตครับ ริปเปอร์ โอ้ พลังเหลือเฟือครับเคลื่อนสี่ล้อครับ โอ้ ไม่มีควันเลยพี่น้อง เอาไม่ดีมาก จัดจ้านในย่านนี้ครับ แคทเทอร์พิล่า ร้อยสี่สิบ H motor grader ครับนะ ต้องยกให้เขาแล้วครับ เออ ขนาดอายุเยอะนะ แต่แน่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยแน่นครับ โอ้ นี่ดอกยางยังเยอะนะ ใบมีดก็ปรับไปครับนะ เอา ผมก็ตะเกียกตะกายไปนะ โอ้หาไปแล้ว ตามไปครับ ปัจจุบันนี่ เป็นน่าจะพวก ร้อยสี่สิบเอ็มอ่ะ โอ้ ผมพี่น้องไปไม่ได้ โคลนครับ หมดสิทธิ์เลยผมเออ แพ็คคู่มาแล้วครับแล้วตอนนี้ ร้อยสี่สิบ จี กับ ร้อยสี่สิบ เอช Caterpillar รวมด้วยช่วยกัน เอา กดไหวไหม เอา มาแล้วครับ กดมา อือหือ <laughs> ครับเคลื่อนแปดล้อเลยพี่น้อง โอ้ ไหวไหม มาแล้วครับ อ๋อ ปาดอย่างเดียว โอ้ เก๋าแต่แรงไหมน้อง ไปแล้วครับรุ่นเพ่ ร้อยสี่สิบ จี ร้อยสี่สิบ เอช โอ้ ตามไปดูร้อยสี่สิบ จี ไปนะ โอ้ โอ้ ช่วงนี้ฟิตร่างกายนะครับ อะไรลูกแพ้ โอ้ เทอร์โบใหญ่ครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ช่วงล่างไม่มีเยิ้มนะครับนะ สู้ดีครับ แคทเทอร์พิล่าเอ้า ก็บดอัดไปเรื่อยครับนะ ไปเรียบแล้วก็ ดินเหนียวจะแข็งดีครับ พลิกตากแดด สี่สิบฟุต ใบมีด เอ๊ะตัวนี้เป็นใส่ ripper นะ เก่านอกมีขายครับพี่น้อง โอ้ต้องสำหรับ Caterpillar motor grader ก็ยกให้เขาแล้วครับที่หนึ่ง ใช้กันทั่วโลกครับ อ๋อ ไปกลับหลังก่อน <laughs> รุ่นน้องมาแล้วครับร้อยสี่สิบเอ็ด คันนี้แรงดีมากครับ เออ พลิกทิ้งตากนะ ดูครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ